เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดธัญญาวาส นางพิชภัทร ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการจัดกิจกรรมอนามัยสิ่งแวดล้อม วัดธัญญาวาส ตามที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดมหาสารคาม ได้จัดทำโครงการพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อมในศาสนสถานขึ้นโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนวัดในเขตพื้นที่เข้าร่วมโครงการ มีวัดที่สมัครเข้าร่วมคือวัดธัญญาวาส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้นำศาสนา พุทธศาสนิกชนมีความรู้ความเข้าใจ และให้ความสำคัญในการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมวัด ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงและสัตว์นำโรค และพัฒนาวัดให้เหมาะกับการประกอบศาสนกิจ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยในการนี้มีผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พระภิกษุ กรรมการวัด อสม ชุมชนธัญญาวาส หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ในภาคเช้า เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงการดำเนินงานแต่ละกิจกรรม ประกอบด้วย การสำรวจและทำทะเบียนต้นไม้ใหญ่ การทำบ่อดักไขมัน การสำรวจควบคุมสัตว์เลี้ยงในวัด การทำความสะอาดบริเวณวัด การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แมลงและสัตว์พาหะนำโรค ระบบป้องกันเพลิงไหม้ในวัด การพัฒนาห้องสุขาให้สะอาด การกำหนดจุดตั้งวางถังขยะและแยกประเภทขยะส่วนภาคบ่ายได้ลงพื้นที่ดำเนินการตามกิจกรรม หลังจากนั้นเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้จัดอบรมให้ความรู้แก่พระภิกษุ กรรมการวัด อสม และจัดทำหลักเกณฑ์ให้ครบทั้ง ห้า หมวด เพื่อเตรียมรับการประเมินจากคณะกรรมการในระดับภาคต่อไป